โอ้โห มีไอ้โม่งอยู่บนหลังคาพี่กำภู
พี่สมดินนะ
ฮะ
เอาปั๊มน้ำสูบน้ำขึ้นจากสระ
อ๋อท่อสายยางนั่นน่ะนะ
ใช่ครับ
เย็นอย่างนี้ก็ต้อง
กินมาเมียงอนแน่
นอนได้นะพี่เดียว โอ้แดดแรงมากนะคะเดี๋ยวให้ดูแดดในช่วงเวลากลางวันนะคะ
สายลมพัดมาวีวีคนเพชรบุรีมีแต่ความ
นี่ เห็นไหม อ้าว
เฮ้ยสวยมากเลยนะ
นี่อีก
ลูกสวยไหน
เห็นสุกหลายลูกละนี่
อ๋อมันต้องเปิดเงี้ยงมันดูข้างล่างเนาะ
นี่ พ่อแหวงเขาบอกว่าเขามานั่งเฝ้าอยู่แต่เช้านกมันยังไม่กล้ามา นี่
เดี๋ยวมันจะมาตอนเช้าเหรอพ่อ
มันมาทุกตอน
มันสุกเมื่อคืนนี่เหรอ
กินเป็น10 หน่วยเลยเหรอไปกินที่ไหน
เดิน หาเฉาะกินอยู่อันเอาถึงนี่แหละ
แม่
เดี๋ยว นี่ เก็บกินอยู่นี่เมื่อเช้านี่
ในของแม่ได้สุกไหมโอ้แม่ตาดี
แม่กินเลยหนูมีแล้วนี่ เดี๋ยวเรามากินตะขบกันนะคะเป็นผลไม้ของนางงามนะคะ
เนี่ยที่คนชอบเอาไปพูดล้อเล่นไงคุณรัชนี
ผลไม้ที่ชอบคืออะไรคะ
ตะขบค่ะ แล้วดูเราเป็นคนชนบทไปเลยแต่ความจริงมันอร่อยนะครับ
อร่อยมาก ปีนเลยปีนเลย
เนี่ยนกมันคุยกันแล้วบอกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แต่กำภูจะเอาไปก่อนเราแล้ว
มันกำลังจะปีนขึ้นไป
อย่าขึ้นไปทำไมลูกเอ้ย
ไม่ต้องขึ้นหรอกพี่จ้อข้างบนให้นกมันกินไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้อภัยละให้นกมันกิน
นู่นน่ะ
มันตกลงมาไม่คุ้ม
เยอะนะเยอะนะ
ตกลงมาเดี๋ยวแม่ท้องนาคขี้เกียจเฝ้าไข้นะ
ตุ๊บลงนี้
ตายก่อน อุ้ยถ้าลูกเป็นอะไรไปอะเหรอแม่
จ้ะ
แม่บอกตายก่อนแล้วตี
สายลอยโค้งรำวง เสียงกลองรัวมาทีที
โอ้โห มีไอ้โม่งอยู่บนหลังคาพี่กำภู ดูนะคะดู
พี่สมดินนะ
เขาบอกว่าปีนตาลเป็นด้วยนะเดี๋ยวนี้ เสียงอะไร พี่กำภูฝนตก
เฮ้ยมีอย่างงี้ด้วย
ฝนตก
อ๋อเขาทำชั่วคราวให้ดู
อันนี้
เขาปั๊มขึ้นมาจากสระ
เอ้ยฝีมือใครเนี่ย
สาย โอเค ตอนนี้รอช่างสำราญซื้ออุปกรณ์นี่นะอันนี้เราอาจจะเห็นโดยทั่วไปนะเขาจะมีการเอาปั๊มน้ำสูบน้ำขึ้นจากสระ
อ๋อท่อสายยางนั่นน่ะนะ
ใช่ครับ ปั๊มมาจากนู่นฮะสระใหญ่นู่นนะไม่ได้น้ำประปานะครับ เราเอาขึ้นมาจากสระแล้วก็ใช้ปั๊มน้ำขึ้นมาปึ๊บแล้วก็มาผ่านไอ้สปริงเกอร์ที่เรารดน้ำต้นไม้นี่แหละครับ แต่ว่าจริงๆก็ ถ้าทำจริงเนี่ยมันอาจจะเป็นฝอยเล็กกว่านี้หน่อย เป็นคล้ายๆหมอกนะครับเป็นคล้ายๆหมอกที่เป็น สปริงเกอร์สำหรับหลังคาโดยเฉพาะนะแต่อย่างนี้ก็ได้นะ ก็คือมันก็
แล้วสปริงเกอร์นี่สำเร็จรูปมาไหมหรือต้องวางใหม่
เอามาต่อกับสายยางของเรา
อ๋อ
จริงๆก็คือมันเป็นสายยางที่มันเจาะเขาเจา
เจาะรู
รูเอาไว้แค่นั้นเองครับ
หรือซื้อสายยางม้วนๆมาก็ได้ใช่ไหม
ใช่
ม้วนดำๆอ่ะ
แล้วก็มาเจาะรูเองก็ได้ง่ายๆอ่ะจริงๆชาวบ้านทำก็ง่ายถ้ามีปั๊มสักตัวหนึ่งนะ
อ๋อ เนี่ยกำลังคิดว่าอยากจะให้ใครแบบร้อนมากอยากจะรดน้ำหลังคาตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
สมมติว่าที่บ้านคุณน่ะที่บ้านดาบพนมเขาทำไอ้โรงวัวคอกวัวใช่ไหม
ใช่ไหม ก็ข้อควายข้อควายเออ
เพราะว่ากลางวันวัวควายมันจะร้อน
โอ้ร้อนร้อนมาก
คุณก็แค่ซื้อสายยางมาแล้วก็เจาะสายยางแล้วก็เอาปั๊มตัวหนึ่งดูดจากสระนะ
แล้วก็ต่อกับสายยาง
แค่นั้นเองครับปั๊มดูดขึ้นมา
อ๋อปั๊มนี่ก็จะมีท่อยางอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ในปั๊มก็แค่เอาท่อเนี่ยไปจ้ำกับปั๊ม
อ๋อ เออต้นทุน
มันก็จะช่วยงานได้
ก็ไม่เท่าไหร่แต่ปั๊มนี่ตัวละประมาณเท่าไหร่2,000 ได้ไหม
ก็ 2-3 พัน
ปั๊มที่มือถือหิ้วไปจุดต่างๆได้2-3
2-3 พัน
พันนะ
ปั๊มแค่นั้นเอง นะครับมีขายทั่วไป
แค่นี้เองนะคะคลายร้อนได้นะคะ
ก็ทำได้
โอ้นี่ให้ดูนะคะให้ดูชัดๆเอ้าหลุดแล้ว มันตึงไปป่ะพี่
ใช้มันตึงมัน กดซ้ายมันไม่พอ
อ๋อน้ำแรงมากแล้วเนี่ยปั๊มตัวเนี้ย พุ่งขึ้นไปเลยค่ะ จะทำน้ำพุวันไหน
เดี๋ยวรอให้เพื่อด้าน
สงกรานต์เนี่ยเหรอ
ครับให้ด้านมาโมง
คือสงกรานต์ก็เป็นงานใหญ่ของช่างอีกแล้วนะ
เราจะทำอุโมงค์น้ำไง
งานหนัก แล้วน้ำที่ไหนมาเป็นอุโมงค์อ่ะ
นี่ไง
เอาน้ำบ่อ
ไม่ใช่
เอาน้ำประปาดิ
ป้าป่าครับบอกว่าเดี๋ยวผมจะไปยืมห้องพี่หนูก่อน
ไปยืมอะไรนะ
เดี๋ยวก็พี่สำเร็งก็จะต้องเตรียมงานสงกรานต์ด้วยนะคะเพราะว่า
อ๋อ เอ้ยน้ำบ่อเราก็สะอาด
ร้อน ไม่
น้ำบอเดี๋ยวเขาตาแล้วมัน
เข้าตาเดี๋ยวมันจะตาแดงเอา
ใช่ครับแต่ที่จริงไอ้ตัวแม่ทันฉีดมันเก็บความร้อนได้นานนะ อันนั้นผมเปิดตั้งแต่เช้า น้ำยังอุ่นอยู่เลยนะ ขนาดผมดูดน้ำมานี่มันเย็นนะ พอขึ้นมาน้ำยัง รู้สึก
กลายเป็นน้ำอุ่นเลย
ยังอุ่นอยู่เพราะว่า ไอ้เพียงฉีดมันยังเก็บความร้อนได้นะร้อนอยู่ข้างใน
<laughs>
ไม่ต้องเดินเปิดไปสักพักเดียวมันจะเย็น
โอ้ไม่มีใครบ่นว่าร้อนเลยโอ้โห
เย็นตึง
เย็นสบายเย็นสบาย
โอ้ ที่นอนใครเนี่ยถึงขั้นจะนอนกันเลยทีเดียว ฮะ
ก็มีน้ำหยดด้วยนี่
พอมีน้ำบนหลังคาเท่านั้นนะ
หรือว่าเหลือมากเลยเนี่ย
โอ้โห ถึงขั้นจะย้ายที่มานอนเลยเหรอ
เดี๋ยว ฝากถึงช่างสำราญหน่อยครับยังไงครับ
รั้วไปเลย
ฝากถึงช่างสำราญ
เนี่ยหน้าฝนยังไม่มาเลยเนี่ยเอาหยดเนี่ย
อุ้ยเกิดอะไรขึ้นนะ
น้ำหยด
มาอุดให้หน่อยเนี่ยมาอุดให้หน่อย
อ๋อ เอ๊ะทำไมมันรั่วจากไหน้ไม่รู้นะ
โอ
มันรั้วห้วยอย่างนี้ครับรั้วตะปู
ตะปูเหรอ
ใช่ตก
เย็นแล้วเนี่ย
พี่นุ อันนี้หลบร้อนได้ฮะหลบร้อนได้
มีที่นอนด้วยนะคะ
หลบร้อนได้ครับเย็นดีจริงนะสูตรพี่สำลินเขา
เออเย็น เข้ามาในครัวเย็นเลยเนี่ยปกติอยู่ไม่ได้แล้วนะคะเวลาเกือบเที่ยงเนี่ย
สูตรของเขาเลยเนี่ย เย็นขึ้นมาเลยนะ
คือเย็นรู้สึกได้ว่า
ทานข้าวพี่นุ
พื้นก็เย็นด้วยนะ
ตักข้าวเลยไหม ไม่ครับ
เนี่ยพี่กำภูรู้สึกไหมว่าปูนมันเย็น
ใช่ใช่ใช่มันก็เย็นขึ้น
ปูนเย็นนะ
เราเดินเข้ามาก็รู้สึกว่ามันเย็นแล้ว
เออเข้าท่าดีนะแต่ไม่รู้จะเปลืองไฟหรือเปล่าเนาะ
อ๋อ
ไม่เท่าไหร่หรอกเพราะว่าเราไม่ได้จ่าย
ใช่ใช่ใช่
ไม่เปลือง
คนไม่ได้จ่ายก็ไม่น่าจะเปลืองนะ
<laughs> แล้วกินอะไรคะวันนี้
เดี๋ยวจะกินขนมจีนก่อน พี่นุเอาขนมจีนสักจานไหมนี่พี่นุ
โอ้แกงส้มผักบุ้งนี่แกงส้มผักบุ้ง
เนี่ยพี่นุ
น้ำยาขนมจีนโอ้จะหมดแล้ว
แบ่งไปออฟฟิศ
อ๋อแบ่งเข้ากรุงเทพ
อร่อย
น้ำยาตีนไก่
โอ้เย็นดี เย็นอย่างนี้ก็ต้อง
กินไปกินมาเมียงอนแน่
นอนได้นะพี่เดียว เออเย็นจริงเย็นกว่าใต้ถุนนะเนี่ย
เย็นใช่
ใต้ถุนบ้านยังไม่เย็นเท่านี้เลย
อยู่ตรงนี้ก็เย็น
มันทำไมของสัมภาระเยอะจังแม่ ทั้งผ้าทั้งน้ำทั้งครีมนวด
ทั้งยาทั้งยา
ทั้งยา
โอ้สำหรับพี่
สัมมาปิ อ่ะ
เป็นที่นอนของคุณยายแล้วงานนี้
มาหาที่เย็น
ครับยังไงครับ
ย้ายสำมะโนครัวมาที่ครัวละ
โอ้ย้อนตำนาน ย้อนตำนานห้องครัวเป็นห้องนอนอีกเลยครับ
ตำนานยังไงคะ
ก็สมัยก่อนแรกๆเรายังไม่มี เรามีแค่บ้านหลังนั้นกับครัวหลังนี้ใช่ไหม
อือฮึ
ก็ตรงนี้คือห้องนอนคุณใหญ่ทองนาค
เออใช่
ตรงนี้นอนมุมนี้ส่วนใหญ่นอนมุมโน้น
เออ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  เออ
มุมโน้นมุมโน้น
อื
พอหนาวหนาวหน่อยก็ก่อไฟตรงโน้น
ม ใช่ใช่ จำได้ไหมพ่อ
ได
ย้อน
จำ
้
ตำนาน
ได้ย้อนตำนานคือลำบากมาจน เกือบลืมไปแล้วนะเนี่ยว่าเคยลำบากอย่างเงี้ยนะสมัยที่ <laughs> มีอยู่สองหลัง
ทุกวันนี้ก็ยังลำบากเหมือนเดิมนะพ่อนะ
อืม
ไม่ ว่าดีขึ้นป่ะ
ดีขึ้นอยู่ดีขึ้นหลาย
เด็ก นึกว่าบ่ดีขึ้นเลย
ณวันนี้พ่อมีความสุขไหมเนี่ย
มีความสุขมากเลย
อืม
มีความสุขมากที่ได้นอนที่นอนดีๆเป็นแคร่แบบนี้นะ
อืม <laughs> โอ้ยนี่ก็
ก็ถือว่ามีความสุขเพราะว่า
เตียงไม้สักอย่างดีเลยนะ
คุณแม่เขา
ก็จากเมื่อก่อนเนี่ยนอนกลางดินกินกลางทราย
ค่ะ
ก็ชีวิตก็ดีขึ้นนะมาได้แค่เนี่ยครับแค่ไม้ไผ่ เมื่อก่อนก็เสื่อพื้นหมอนใบ
นั่น แล้วตอนนี้ล่ะคะ
ตอนนี้เหลือแต่เสื่อหมอนหายไปไหนแล้วพ่อเรา ฮะหมอนหายไปใส่ละเจ้า
<laughs> หมอนขาดแล้ว
โอ้ย
แล้วถ้านอนคุณยายดูนะ
ต้องนอนขวางเตียงฮะ
แม่ต้องนอนแบบนี้ตลอดเลยอ่ะ
เขาให้นอนลำบากลำบาก
คือขามันต้องพ้นออกมาอย่างนี้นะ
ใช่ใช่ให้ดูงอให้ดูแบบให้ดูทรมานทรกรรมลำบากลำบนข้นแค้นเพราะชินนะชินกับความนอนลำบากสมัยก่อนนี่คุณรัชนีเดี๋ยวจะหาว่าชอบเล่าความเก่าเล่าความหลัง
คือ ดูนอนขวาง ก็เล่าได้
ก็มีที่นอนนิดๆใช่ไหม ก็แบ่งๆกันนอนเอาอย่างเงี้ย สมัยก่อนเนี่ย ดินที่บ้านเนี่ยมันเป็นดินมันไม่มีปูนเทหรอกไม่มีเงิน
อืม
แล้วก็เอาเตียเอาแค่ไม้ไผ่แบบนี้แหละ
โอ้ ยิ่งพูดไปมัน
อยู่บ้านทุ่งใหญ่นะพ่อนะ
ยิ่งพูดไปมันยิ่งลำบากมากเลยตอนนั้นนะ
บ้านทุ่งใหญ่เอาแค่ไม้ไผ่เรียงกันอย่างเงี้ย
ไอ้
แล้วนอน
ปีพ.ศ. 2521เนาะ มาจากบ้านโคกใหญ่ทางโน้น
อู้จำแม่นมาก
ก็ขึ้น
ทำไมพ่อจำได้2021เนี่ยไอ้ภาพเกิดพอเกิดปุ๊บแดงๆพาย้าย
2020 2021
แม่นมากเลยอ่ะ
พอเข้ามาบ้านทุ่งใหญ่ น้ำท่วมเลยปีนั้นน่ะ
อืมน้ำท่วมทุ่งใหญ่
น้ำท่วมอยู่ที่บ้านเชียงนี่เลย
โอ้โห
เชียงนมเนี่ย
อืมตรงที่เราไปภูกระดึงอะเนาะ
บ้านก็ แอมฝาฟากไม้ไผ่
แอมก็คือ เขาเรียกอะไรนะ
ทำฝาฟากไม้ไผ่
ก็ทำฝาบ้านเป็น
อ่า ฝาไม้ไผ่
ไอ้ตาซันตาเจ๊กซันนั่นน่ะขายให้
แอมแปลว่าปิด
4,000 มันก็ไม่มีฝามีเฟืออะไรนะมีแต่เพิงแบบเนี้ย
บ้านราคา 4,000นะ
เอามาซื้อต่อบ้านเขาอะพ่อ
ซื้อต่อบ้านเขา
แต่บ้านไม่มีฝานะ
ไม่มีฝาเลย
อ๋อแต่อยู่
หลังคา
จุดนั้นใช่ไหมที่เราไปใช่ไหมคะอืม
หลังนั่นแหละหลังสองชั้นทุกวันนี้แต่เมื่อก่อนมันเป็นชั้นเดียวนะพ่อนะ
แต่ว่า มันก็กว้างกว่านี้นิดหน่อยหนึ่งนะ
อืม
มีหลังคาไหมวันที่ซื้อ 4,000 อ่ะ
มีเนาะ
มีหลังคาก็มีอย่างเงี้ยมุงสังกะสีขาว
แต่แอมไม้ไผ่อืม
ไอ้ไม้ไผ่นั้นก็ไปหามาแอมเองนะ
เอาเหรอเอ๊ะอย่างนี้จะเรียกว่าซื้อบ้านหรือซื้อเพิงพ่อ
ไอ้ที่ ซื้อเพิง
เพิง
<laughs> เนอะ
เพิง
ซื้อเพิง 4,000
เออ
มันก็ไม่มีเงินมีทองเนาะ
อืม
แต่นาก็ยังทำอยู่ทุกปี
เช่าเขา
เช่า เขา
เช่านาเขาถามไม่มีที่ดินแบบตัวเองหรอก
อืม
เช่าของส้นเตรียมบ้างเช่าของครูจรบ้างเช่าของพ่อใหญ่นุ่น
โอ้แม่น ชื่อคนแม่น
ดีอย่างเดียวพ่อเนี่ยทำ ไม่มีวันไหนปีไหนไม่มีข้าวในยุ่งเลย ทำยุ่งก็ทำกับมหานี่แหละ
อันนั้นจำได้เลยนะใช้ตะเกียงกินข้าว
ตอนนั้น
พอฝนตกลมมาทีเดียวคว้า จำปนไปถูแก้วจำไปถูหัวแมวลองเงาตามเพลงเลย
ตัดภาพมานะคะคุณกำภูสร้างบ้านนี่เหมือนคนขาดแคลนอะไรมา <laughs> เหมือนคนเก็บกดอะไรมาบางอย่างนะสร้างไม่รู้กี่หลังนะ หลังที่หนึ่งนะคะหลังที่สอง
แต่ว่า บ้านหลังของไอ้พรชื่นมาเนี่ยเขาก็ยังไม่รู้จักเลย
หลังที่สามของแม่แล้วก็หลังที่สี่
ก็ทำบอกแล้วว่าเน้นประหยัดเน้นถูกเพราะฉะนั้นบ้านไม้บางอันยัง
อืม
อดีตเคยเป็นอาหารปลวกแต่ว่าปลวกเลิกกินไปแล้วมันก็ยังเหลือร่องรอย
อืม
ประวัติศาสตร์ให้เราได้เห็นคุณรัชนีวันหลังคุณขึ้นไปดูบ้านหลังนั้น
อืม ค่ะ
ก็จะเห็นว่ามันตามอัตภาพ
อืม
แล้วเราก็ทำไป แต่ว่าพอเอาทำไปแต่ใจเราตอนแรกเราก็คิดว่า บ้านที่มีครัวอยู่ในบ้านเนี่ย
มันวุ่นวายใช่ไหม
มันวุ่นวายแล้วมันก็ไม่เป็นที่
กลิ่นมันเยอะอืม
พักอาศัยหรอกเราก็อยากจะให้มันแยกอยู่เป็นส่วนหนึ่งคนกินก็กินคนนอนก็นอน
อืม อืม
เดี๋ยวก็จะมีคนบ่นเหมือนในเพลงไง
อืม
ยามกินมันก็ไม่ได้นอนเมื่อยามนอนมันก็กินบ่ได้ไอ้คนอยากกินก็จะกินไอ้คนอยากนอนก็จะนอนนะตีกัน
<laughs> เมื่อยามนอนมันเกิดกินบ่ได้ <laughs>
อันนี้ก็แยกกันถ้าไอ้อยากนอนก็นอนอยากกินก็กินอะไรอย่างนี้แยกกันไปแม่นบ่ล่ะพ่อใหญ่แหวง
เออ อืม ก็เลยกลายเป็นครัวตรงนี้
มันก็แยกกัน
แต่ก็มีเงินจำกัดกับหลังคามันก็เลยเป็นแบบนี้มันไม่ได้เป็นกระเบื้องตีฝ้าใช่ไหมคะ
ครับ ครับไม่ฟ้าไม่เฟ้อแล้วครับเอาตามงบประมาณนะฮะ
ไม่ฝ้าไม่หรู ก็ค่อนข้างรู้สึกจะอันนี้แสนกว่าบาทนะ
เน้นราคาถูกครับ
เกือบเกือบ200,000เนาะ
ประมาณ 200,000
เพราะมีห้องน้ำด้วยมีห้องน้ำในตัวด้วยแต่
ประมาณ 200,000 กว่าๆก็เน้นถูกๆเน้นอย่างนั้นจริงๆนะครับก็ตามงบไปเรื่อยๆ
ค่ะ อืมแล้วก็ให้เป็นสูตรรวม อืมช่วงหลังก็มาทำพวกเนี้ยเพิ่มเติมนะคะทำพวกนี้แล้วก็ปูกระปุ้งกระเบื้องเพิ่มเติม
เพิ่มเติมไปเรื่อยๆ
หลายปีที่จากบ้านมาดิ้นรนค้นหาความฝันในเมืองใหญ่ หนักเอาเบาสู้รำไปคงถึงจุดหมายปลายทางสักวัน พ่อแม่ชราเฝ้าคอยตั้งตาให้ลูกกลับบ้าน ล้มเหลวหรือถึงฟังฝันยังอ้าแขนรอลูกพ่อเสมอ ภาพความลำบากยากไรยังจำฝังใจไม่มีวันลืมเลือนคอยปลอบใจจำย้ำเตือนจะกี่ปีเดือนไม่คิดทอดใจ จนฟ้าเปิดทางเห็นแสงสว่างส่องมาไกลๆกอดฝันวันถึงเส้นชัยหอบกลับคืนไป ให้คนที่บ้าน กินข้าวรวมพาพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวอีกครั้ง แววตาเต็มด้วยความหวังรอยยิ้มเฮฮาประสา บ้าน